วันนี้เถลไถลวาไรตี้พาทุกคนมาทำบุญกราบพระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยและเต็มไปด้วยเรื่องราวตำนานที่มีความน่าสนใจที่นี่ก็คือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารหรือพระธาตุพนมที่คนท้องถิ่นและชาวบ้านเรียกกันพระธาตุพนมตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมอยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำโขงสามารถเดินจากวัดเพื่อไปชมความงามของแม่น้ำโขงได้ความพิเศษของพระธาตุพนมคือเป็นที่ประดิษฐานของพระอุลังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ภายในองค์ของพระธาตุอีกทั้งพระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์และก็ประจำปีของผู้ที่เกิดปีวอกและในแต่ละปีก็มีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะพระธาตุพนมทั่วทั้งสารทิศเป็นจำนวนมากมาย
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปนมัสการพระธาตุพนมกันด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าประตูข้างๆตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมตามมือเลย เดี๋ยวเราจะซื้อธูปเทียนดอกไม้แล้วก็ไปไหว้พระธาตุด้านในกัน ตามกันมาเลยค่ะ เราเข้าข้างในแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงข้างๆนั้น เขาจะมี
ในการสร้างบุญถวายหลักงานบุญเดือน3งานพระธาตุพนม
นู่นเห็นไหมเห็นไหม นี่มา
ประจำปีพุทธศักราช 2568 สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทราบ หรือท่านที่ทราบแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์วันงานให้ญาติโยมได้ทราบ ปีนี้ถือกำหนดจัดในวันที่ 5 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ระยะเวลา 9 วัน 9 คืน
ช่วงที่เรามาก็คือช่วงเดือนมกรานะวันนี้ประมาณ ไม่ใช่ประมาณสิ วันนี้คือวันที่ 7แล้วกัน
ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน จากสมุทรปราการคุณโยมครับ
นี่ดอกไม้ธูปเทียนก็จะวางขายอยู่ตรงนี้ หลายๆคนถ้ามาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องรีบซื้อจากด้านนอกนะ เพราะข้างในเขาก็มีอยู่ บางคนอาจจะกลัวแบบเฮ้ยไม่ได้ซื้อข้างนอกข้างในจะมีไหมข้างในมีนะ เราจะซื้อ2ชุด แล้วก็นี่เลยหยอดตู้ ตามกำลังศรัทธาของเรา นี่2ชุดก็40 บาท2ใบโอเค เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปด้านในเห็นไหมเห็นไหมเห็นปลายทอดพระปลายยอดพระธาตุพนมริบๆไหม ข้างในนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป
ระบายน้ำ
ไหว้พระธาตุพนมกันข้างในเลยค่ะ
ภายในบริเวณวัดพระธาตุพนมแห่งนี้นะ
ถ้าจะให้ดีนะเวลามาไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบก็ได้นะ ใส่เป็นรองเท้าแบบแตะเราธรรมดาดีกว่ารองเท้าคีบอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปค่ะ เราจะต้องมีการถอดรองเท้าด้านนอกอยู่แล้ว
ทุกเข็ญเป็นสุข
นี่ถ้าใครมีรองเท้าแพงหน่อยก็ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะ นี่ มีที่วางรองเท้าเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในกัน ตามกันมา ตอนนี้เรามามันก็ประมาณจะ 11 โมงแล้วนะแดดก็จะร้อนนิดนึงอะ ร้อนมากเลยแหละ
วิธีไหว้พระธาตุพนมก็จะไหว้ด้วยดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็กล่าวคำไหว้ตามป้ายที่ทางวัดเขาจัดทำไว้ให้ และหลังจากที่เราไหว้เสร็จก็ให้เดินเวียนรอบพระธาตุ3รอบ เวียนตามเข็มนาฬิกาค่ะ พระธาตุพนมเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม และเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของสองฝั่งโขง ส่วนใหญ่คนที่มาไหว้มักจะขอพรในเรื่องของการค้าการขายให้ร่ำรวยการงานการเงินเป็นต้นอีกอย่างมาที่นี่ถ้าจะให้ดีมาช่วงเช้าอากาศก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ หรือไม่งั้นก็มาช่วงบ่ายแก่ๆเลยแล้วกัน แสงสวยถ่ายรูปออกมาดี แล้วก็มาวันธรรมดาก็จะดีมากเลย เพราะคนก็จะได้ไม่เยอะมาก ขอแถมอีกนิดค่ะ ในทุกๆปีก็จะมีการจัดงานนมัสการพระธาตุพนมช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ประมาณ 9 วันประมาณนี้ ถ้าไปพอดีกับช่วงจัดงานก็จะคึกคักเป็นพิเศษ ภายในงานก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมาย แล้วก็มีวงดนตรีหลากหลายวง ถ้าใครมีเวลาก็ลองมาเที่ยวงานดูค่ะ
ตรงนี้คือมุมถ่ายรูปยอดฮิตเมื่อมาถึงพระธาตุพนมเลยต้องได้รูปตรงนี้ ถ้าไม่ได้รูปตรงนี้เหมือนมาไม่ถึงอะอะไรประมาณนั้นนะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เขาจะทำให้มองเห็นตัวพระธาตุแบบตั้งแต่ยอดลงมาจนฐานเลยนะ เห็นได้ชัดเจนมาก แล้วก็เหมือนจะเป็นมุมที่สวยที่สุดอะ สำหรับเรานะเราว่านะ เห็นพี่ๆช่างถ่ายรูปเขาก็แบบเลือกจุดเนี้ยตลอดเลย หลังจากนี้เราก็จะไปเดินข้างนอกนิดหน่อย ตาม หลังจากที่เราไหว้พระอะไรเสร็จแล้ว สิ่งที่ไม่พลาดสำหรับเราก็คือเห็นไหมคะทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนที่มาวัดแล้ว ก็คงจะไม่พลาดการซื้อลอตเตอรี่แน่เลย นี่ดูซิมีสักกี่แผงเลือกดู1ใบ2ใบ เยอะแยะเลย
ข้างบน1ใบข้างล่าง2ใบค่ะ
ขอถ่ายรูปไปด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึง มี70ไหม แล้วเราก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วจ้ะเรียบร้อย นะ10 กว่าใบรอดูว่าเราจะถูกสักใบกันไหมงวดเนี้ย บรรยากาศข้างนอกวัดก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ นี่อีกอย่างนึงตอนเด็กๆเป็นความทรงจำอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจ้ะมันแก้วเราเรียกว่ามันแก้วนะถ้ามาพระธาตุพนมอันนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันต้องได้ซื้อกลับบ้านอะตอนเด็กๆอะ ขายยังไงจ๊ะ
อันนี้3 มัด 100อันนี้3 มัด 50มัดใหญ่ 120ค่ะ
โอ้ my god อันนี้สามมัดร้อยติ
เดียว40 บาทนะคะ
หรอ
3 มัด 100
เราเอามัดเดียวก็พอ40ไม่เป็นไร มันไม่มีคนกิน
จ้า
เอาแบบตัวจะหวานๆเด้อ อ้าว ขายดีไหมจ๊ะ
เรื่อยๆจ้า
เรื่อยๆจ้ะ ว้าวได้แล้วเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า
อันนี้เขาเอิ้นว่ามันแก้วแม่นบ่
มันแก้วมันเผาหัวอินอันเดียวกัน
โอ้โอเคค่ะมันแก้วมันเผาซื้อมาแล้วเรียบร้อยมันแก้วมันเผาใครเรียกว่าอะไรบอกทีแต่เราเรียกงี้ ตอนนี้เราอยู่ที่โค้งปิ้งงูนี่โค้งปิ้งงูจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นโค้งที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยอยู่บนเทือกเขาภูพานทำไมเขาต้องเรียกว่าโค้งปิ้งงูนะหรือเพราะว่าโค้งเนี้ยมันมีความคดเคี้ยวเลี้ยวลดเหมือนงูกำลังเลื้อยอะค่ะเหมือนงูโดนปิ้งเขาก็เลยเรียกว่าโค้งปิ้งงูโค้งปิ้งงูสกลนครหนึ่งในโค้งบนภูเขาที่สวยที่สุดอีกที่หนึ่งของประเทศไทยอยู่บนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย นี่ ตรงที่เรานั่งก็คือเป็นจุดชมวิวที่หมวด ทางหลวงคำหอมเขาได้ทำขึ้นมาก็จะมีจุดไว้ให้เรานั่งพัก หลังจากขับรถมาเหนื่อยๆนั่งจิบกาแฟพักเหนื่อยพักรถอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องน้ำให้เข้าสะอาดสะอ้านมากเขาจัดสวนหย่อมจัดภูมิทัศน์ได้สวยเหมาะกับการถ่ายรูป มีพักสายตานะ รู้สึกเพลียๆล้าๆมา จอดพักรถได้ ถือว่าชมวิวไปเลยละกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือหากจะพูดถึงถนนที่คดเคี้ยวเลี้ยวรถไปมาแต่สวยงามในไทยเราเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อนี้แน่นอนก็คือโค้งปิ้งงูสำหรับชาวสกลนครนั้นรู้จักถนนเส้นนี้ดีใครเดินทางเส้นสกลนครกาฬสินธุ์ทางหลวงหมายเลข213แถวแถวพระตำหนักภูพานราชนิเวศก็จะเห็นว่าถนนเริ่มคดเคี้ยวและถ้าใครมีเวลาอย่าลืมแวะจอดรถและถ่ายรูปเก็บบรรยากาศที่นี่กันได้ คุ้มค่านะสวยดีมองเห็นวิวข้างล่างมองลงไปเห็นเมืองสกลนครไกลๆลิบๆนู่นเห็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วจะพลาดได้ยังไงใช่ไหม มีโอกาสก็แวะสักนิดนึงนะจ๊ะ เมื่อมาถึงตรงนี้ ก็ประมาณแบบช่วงบ่ายแก่ๆอะแสงกำลังสวยเลยเห็นไหมเห็นไหม ตัดกับสวนหย่อมที่มีดอกไม้ข้างหลัง เห็นโค้งไหมโค้งปิ้งงูนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหลังเรานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะถ้าอยากจะเห็นภาพรวมก็คือต้องมองแบบสายตานกอ่ะก็คือต้องใช้โดรนอ่ะก้มลงมาจากที่สูงอ่ะถึงจะเห็นว่ามันเป็นคดเคี้ยวเหมือนปิ้งงูจริงๆอ่ะถ้ามองจากจุดชมวิวตรงนี้ก็จะเห็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ